ในโอกาสฉลอง สองร้อย ปีของจังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายสายสิทธิ์ พรแก้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้น มีดำริจะจัดตั้งอำเภอใหม่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระจังหวัดอุบลราชธานีครบ สองร้อย ปีเป็นกรณีพิเศษ ไม่ต้องผ่านการเป็นกิ่งอำเภอ โดยจัดตั้งอำเภอใหม่ให้ชื่อว่า อำเภอปทุมราชวงศา มีสถานที่ตั้งณ บ้านนาว่าใหญ่ ตำบลนาว่า อำเภอพนา โดยใช้ชื่อของพระปทุมราชวงศา ท้าวคำผง เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรกเป็นชื่อของอำเภอ คำว่า ปทุม เป็นคำนามมาจากภาษาบาลีมีความหมายว่า บัวหลวง คำว่า ปทุมราชวงศา หมายถึงราชวงศ์ดอกบัวหลวง ถ้าหากจะใช้ชื่อตำบลนาว่า ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอใหม่เป็นชื่ออำเภอ จะเป็นการซ้ำซ้อนกับอำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ในการจัดตั้งอำเภอปทุมราชวงศาเรื่อยมาจนกระทั่ง ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา อำเภอปทุมราชวงศาจึงได้รับการจัดตั้งขึ้น โดยรวมท้องที่ตำบลลือ ตำบลห้วย และตำบลนาว่าจากอำเภอพนา ตำบลโนนงามจากอำเภออำนาจเจริญ ตำบลหนองข่า และตำบลคำโพนจากอำเภอชานุมานเข้าด้วยกัน โดยมีพระราชกฤษฎีกาตั้งอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยสิบ ตอนที่ แปดสิบเจ็ด ลงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วันนับ แต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดอำนาจเจริญแยกจากจังหวัดอุบลราชธานีมีผลบังคับใช้ ทำให้อำเภอปทุมราชวงศาย้ายมาขึ้นกับจังหวัดอำนาจเจริญจนถึงปัจจุบัน